เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ห้องข่าวบันเทิงร่วมรายงานข่าวโดย Make Up Clear White Matte Foam
สวัสดีค่ะ ได้เวลาของห้องข่าวบันเทิงแล้วนะคะ พบกันเป็นประจำทุกวันเวลาสองทุ่มตรง หลังรายการปริศนาฟ้าแลบทางช่องหนึ่ง Workpoint จัดเต็มที่นี่ที่เดียว และวันนี้นะคะอยู่กับแนนปิยดาค่ะ ข่าวแรกของแนนในวันนี้เรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสในโลกโซเชียลอย่างรุนแรงเลยก็ว่าได้สำหรับหนุ่มคนนี้เคนภูมิภูมิที่ล่าสุดสาวทรงโตเจ้าเก่าแพตตี้เขมิกาที่เคยตกเป็นข่าวแชทไลน์หลุดกับพระเอกดังเคนภูมิภูมิอยู่ดีๆก็ลุกขึ้นมาโพสต์อินสตาแกรมแฉอีกรอบว่าพระเอกคอไม่แมนชวนสาวขึ้นห้องแต่ไม่กล้ายอมรับความจริงเจอตัวหนุ่มเคนล่าสุดเลยขอเคลียร์ถึงเรื่องนี้รวมถึงเรื่องที่ไปญี่ปุ่นกับสาวใบเตยพิธีกรสาวจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปฟังจากหนุ่มเคนกันเลยดีกว่าค่ะ
ผมไม่อยากเล่นไปตามเกมของใครนะ ผมได้ชี้แจงความจริงที่ ผมมีไปหมดแล้ว แล้วก็ ผม ผมก็โตแล้วนะฮะไม่ไม่อยากไม่เราก็ไม่อยากจะแบบมาพูดซ้ำซาก ก็ขอข้ามไปดีกว่า ผมเองก็เฉยๆดีกว่าครับ เพราะว่า เรารู้อยู่เรามีความจริงอยู่ว่า เราทำอะไรเราไม่ได้ทำอะไรนะฮะแล้วก็เคยชี้แจงทุกอย่างไปหมดแล้ว เคยลง ไอ จี ด้วยนะครับผมฮะคือไม่สนใจแน่นอนนะเพราะว่าผมมีผมก็มีความความความจริงของผมอยู่นะฮะมันเป็นเรื่องแบบไร้สาระมากๆเลย เบื่อมาก <laughs> ค่อนข้างที่จะเบื่อมากนะฮะแล้วก็คือถ้า มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เรื่องจริงที่ ที่เราจะควรไปใส่ใจอะไรมากมายนะครับผมก็ ก็ยืนยันว่าเราได้ชี้แจงทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมไปนานแล้วนะอืมไม่ได้ไปด้วยกันครับผมผมว่าคนที่ไปเที่ยวเขาก็ไปเที่ยวกันอยู่แล้วฮะญี่ปุ่นซึ่งเราก็ต่างคนต่างไปนะฮะไม่ได้ไปด้วยกันตอนนี้ผมก็ยืนยันมาตลอดนะครับว่าโสดนะครับผม ต้องนานแล้วด้วยฮะ
หนุ่มเคนก็ได้เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วดูเหมือนไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้อีกนะคะ มาต่อกันด้วยสาวคนนี้ดีกว่าพักหลังๆมานี้ดูเหมือนจะรับงานด้านเซ็กซี่มากยิ่งขึ้นสำหรับสาวแซมมี่ปันธิตาเลยมีข่าวเมาส์ออกมาว่าที่ต้องการทำตัวให้ดูเซ็กซี่เพื่อที่จะประชดอดีตเพื่อนชายคนสนิทอย่างก๊อฟอนุวัฒน์แต่ล่าสุดมีคนตาดีแอบเห็นว่าคอนเสิร์ตอัศนีวสันต์ที่ผ่านมานี้สาวแซมมี่ได้ควงแขนหนุ่มธันวาไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันสองต่อสองแถมยังแต่งตัวเหมือนกันอีกด้วยความจริงเป็นยังไงไปฟังเจ้าตัวเลยดีกว่าค่ะ
โอ้ยหนูไม่เอาเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวมาปนกันแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดว่าจะคือคือไม่ได้เปลี่ยนลุคนะ อันนี้อันนี้ต้องบอกก่อนไม่ได้เปลี่ยนลุคแต่ว่าเราขึ้นอยู่กับงานมากกว่าค่ะ แต่ว่าชีวิตประจำวันก็ยังแต่งตัวเหมือนเดิม ส่วนมากไปงานบุญหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับงานด้วย ไม่แต่ว่าไม่ได้ประชดแน่นอน
เราไปกับธันวาไปดูคอนเสิร์ต
ไปไปกันสี่คนนะคะมีมีคนดูแลไปด้วย คือคอนเสิร์ตนี้หนูก็ไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ plan อะไรอยู่ดีๆ ก็ก็มีบัตรได้มาจากธันวามั้งคะเขาก็ลากกันไปมากกว่า ไม่ไม่ได้ไปกันสองคนนะคะ หนูใส่ก่อน หนูใส่ก่อน หนูใส่ก่อนค่ะ อันนี้แล้วก็คือธันวา character เขาอะหนูเห็นเขาใส่เอี๊ยมบ่อยอยู่แล้วอะแต่ก็ไม่ไม่รู้ว่ามันจะใส่มาชนกันวันเดียวกันนะคะ ไม่ได้จีบค่ะ ไม่ได้จีบ แต่ถ้าอยากรู้อะไรก็ถามธันวาได้อีกนะคะ แต่แต่สำหรับหนูหนูไม่ได้จีบแน่นอนค่ะ
ก็เคลียร์กันไปเรียบร้อยแล้วว่าที่เซ็กซี่เนี่ยก็เป็นเรื่องงานไม่ได้ประชดใคร ส่วนเรื่องหนุ่มธันวาก็แค่บังเอิญเท่านั้นล่ะค่ะ มาต่อกันด้วยนางเอกสาวสุดฮอตนะคะ วัยรุ่นคนนี้ค่ะ สาวปันปันสุทัศตา ที่ช่วงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะสวยขึ้นผิดหูผิดตา ไม่เหมือนตอนเข้าวงการใหม่ๆ ก็เลยมีกระแสในโลกโซเชียลว่าที่น้องปันปันเนี่ยสวยขึ้น ก็เป็นเพราะศัลยกรรมนี่เอง เจอเจ้าตัวเลยขอเคลียร์เรื่องนี้ด่วนเลยค่ะ
อ่ะอันอันนี้ไม่ทราบนะคะแต่หนูไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกไปอาจจะเป็นเรื่องของอายุด้วยเนาะเพราะว่าปีนี้อายุสิบแปดก็เป็นช่วงที่ผู้หญิงกำลังหน้าเปลี่ยนนะคะใช่อาจจะผมหรือเปล่าผมม้าผมขึ้นผมลงอะไรอย่างงี้หรือเปล่าผู้หญิงทุกคนก็โดนนะคะเพราะว่าเข้าใจว่าหนูเข้าวงการตั้งแต่แบบเด็กๆเนาะก็จะเห็นตอนแบบ baby fat มันเยอะหน้าอาจจะบวมๆอยู่แล้วพอโตขึ้นอย่างเงี้ยหน้ามันก็อาจจะแบบเล็กลงเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะผู้หญิงเนี่ยใช่ช่วงแบบสิบสามถึงยี่สิบเนี่ยค่ะหน้าจะเปลี่ยนไปเยอะมากต้อง หน้าหนูตอนนี้กับปีที่แล้วก็คงต่างกันหนูตอนนี้กับปีหน้าก็คงไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเอามาเทียบกันทุกคนก็หน้าเปลี่ยนทุกปีอยู่แล้วค่ะ ทุกคนโดนอยู่แล้วค่ะ น่าจะเป็นเรื่องของแต่งหน้าแล้วเพราะเดี๋ยวนี้แต่งหน้าช่วยเยอะ ใช่อย่างเขาก็ไล่จมูกไล่คางไล่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยดูเฟี้ยวขึ้นค่ะ ฟันล้มแล้วค่ะ ดัดนานแล้วเริ่มล้มแล้วค่ะ ผู้หญิงทุกคนมันก็ต้องคิดอยากทำอยู่แล้วเนอะแต่ว่าก็ยังเด็กอยู่ยังหน้าเปลี่ยนอยู่ ต้องรอหน้ามันเข้าที่ก่อนแล้วก็ถึงจะค่อยค่ะ
อืมก็อย่างที่น้องปันปันพูดนะคะ ว่าพอโตเป็นสาวขึ้นก็สวยขึ้นเป็นธรรมดา อ่ะมาต่อกันด้วยคู่นี้ดีกว่าหลังจากที่ออกมาประกาศลดความสัมพันธ์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่ของสาวทิสาวริธิสากับนักร้องหนุ่มเสียงดีกันนภัทรด้วยเหตุผลที่ว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กัน และดูเหมือนว่าจะเลิกกันไม่ค่อยดี เพราะสาวทิสาได้ unfollow Instagram หนุ่มกันอีกด้วย แถมยังมีข่าวลือออกมาว่า ตอนนี้ทิสาเองก็มีหนุ่มดีกรีระดับพระเอกช่องเจ็ดมาดามใจแล้วด้วย จริงหรือไม่จริงเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็เอาจริงๆก็ยอมรับ <laughs> บางทีเราเหมือนทำไปเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออบางทีมันถ้าเรายังเป็นเพื่อนกันแล้วเราก็ยังมีแบบความรู้สึกดีๆให้กันเนาะเราก็ไม่น่าทำอะไรแบบนั้นนะก็เลยแบบเออฟอร์เหมือนเดิมดีกว่า ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลาแล้วกันเนาะยังไม่กล้าตัดสินใจอะไร เพราะว่าเหมือนตอนนี้เนี่ยก็คือยังไม่ได้คุยกันแล้วก็เราก็คิดว่าเขาก็คงอยากตั้งใจทำงานของเขาไปอะไรเงี้ยเราก็แบบเออมาตั้งใจทำงานของเราพระเอกไหนนะ ไม่ไม่มีเลยค่ะไม่มีคือตอนนี้ก็ยังแบบยังไม่ได้คุยกับใครหรือว่ายังไม่มีใครมาจีบเลย ไม่มีเลยค่ะ อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือยังไม่มีใครมาคุยกับหนูเลย ถ้าเป็นตอนนี้ก็ยอมรับค่ะ ว่าก็ยังไม่พร้อม เพราะว่าเหมือนกับโอเคเราก็อ่าเพิ่งจะแบบอะไรแบบนี้ไปเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนเวลาเวลาหนูแบบเป็นคนเป็นคนจริงจังกับค่อนข้างจริงจังกับทุกเรื่องอะค่ะแล้วก็เรื่องแบบนี้ด้วยทำให้เรารู้สึกว่าเออเวลาที่เราแบบจะคุยกับใครนะเราก็ต้องแบบเต็มที่อะ
สาวทิสาก็ยอมรับว่า unfollow หนุ่มกัน เพราะว่าเป็นอารมณ์โกรธชั่ววูบเท่านั้นเอง แต่ตอนนี้ก็กลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ได้เวลาของช่วงสุดฟินปฏิทินบันเทิง วันนี้เรามาเริ่มกันที่งานแถลงข่าวเปิดโรงละคร เค แบงค์ สยามพิฆเนศโรงละครแห่งใหม่ใจกลางสยามสแควร์ จากนั้นมาต่อกันด้วยรายการ Week Night Update กับการเปิดใจครั้งแรก ในการใช้ชีวิตต่างแดนของพี่แอนซีเรียม จะเป็นยังไงไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วงสุดฟิน ปฏิทินบันเทิง วันนี้มาเริ่มกันที่งานแถลงข่าวเปิดโรงละคร เค แบงค์ สยามพิฆเนศสยามสแควร์วัน ด้วยละครเวทีสุดยิ่งใหญ่ที่จะมาสร้างความประทับใจให้กับผู้ชม และแสดงให้เห็นถึงรากของความเป็นไทยในเรื่องโหมโรง The Musical ไร้รากไร้แผ่นดินค่ะ และนอกเหนือจากการแสดงที่สนุกสนานแล้ว ภายในโรงละครเคแบงค์สยามพิฆเนศนั้น ยังมีความสวยงาม แถมผู้ชมที่ได้เข้ามาชมการแสดง ยังได้รู้สึกใกล้ชิดกับนักแสดง ที่สำคัญอัดแน่นด้วยระบบแสงสีเสียง พร้อมให้คุณผู้ชมได้เข้ามาสัมผัสอีกด้วยค่ะ
ที่นี่เป็นเป็นละครที่คนดูกับนักแสดงใกล้ชิดกันมาก ก็อยากจะอยากจะให้มาดูโรงละครจริง ๆ ด้วยเรื่องมาดูละครเรื่องแรกของโรงละครนี้ก็คือโหมโรงนะครับ
โรงละครอลังการมากค่ะ เข้ามาสวยน่านั่งมากเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ทุกอย่าง ใกล้แล้วค่ะ เรากำลังที่บอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แปลว่า จริงๆ ถ้าให้เล่นตอนนี้ก็ได้แล้วนะ แต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คือเรามีพื้นที่อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เพื่อพัฒนาให้มันที่สุดกว่านี้ค่ะ
ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับละครเวทีเรื่องโหมโรง The Musical ไร้รากไร้แผ่นดิน สามารถหาซื้อบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา โดยรอบแรกจะทำการแสดงในวันเสาร์ที่ สี่ เมษายนนี้ ณ โรงละครเคแบงค์สยามพิฆเนศชั้น เจ็ด สยามสแควร์วันค่ะ วันนี้มาต่อกันที่ดาราสาวสวยมากความสามารถที่แม้จะห่างหายจากจอทีวี แต่ความสวยก็ยังไม่จางอย่างสาวคนนี้ แอนซีเรียม ที่ล่าสุดมาเผยชีวิตหลังจากออกจากวงการบันเทิงในรายการ Weeknight Update
เปลี่ยนแปลงจากเดิมจากที่แบบว่าเราจะทำงานอยู่ในสตูดิโออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เราก็ต้องแบบว่าขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้
เออเออไม่แต่เหมือนหายไปจากสื่อไง
เดินทาง ไม่ไม่ได้เช็คอินใน ไอ จี อะค่ะ
อ๋อ
รวมถึงความรักครั้งใหม่กับหนุ่มชาวอังกฤษด้วยค่ะ
ไปสะดุดรักเข้าค่ะ
ยังไง
ไม่ไม่ไม่
แอบอยากรู้ค่ะ
ไม่มีอะไรค่ะจริงๆรู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วที่เมืองไทยค่ะ แล้วก็บังเอิญได้ไปแบบไปเจอกันที่อังกฤษด้วยอะไรเงี้ยที่ลอนดอนก็เลย ก็เลยแบบเริ่มแบบทำให้สัมพันธภาพกระชับขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แต่งงานเมื่อปีที่แล้ว
เออ
มาร่วมอัปเดตกันแบบจุใจให้หายคิดถึงเธอคนนี้ได้ในรายการ Weeknight Update คืนนี้สี่ทุ่มครึ่งทางช่องหนึ่ง Workpoint นะคะ
ช่วงนี้หมดเวลาของแนนและห้องข่าวบันเทิงแล้วนะคะ ช่วงต่อไปพบกับข่าวในพระราชสำนัก และตามด้วยรายการสายลับจับแกะ เราจะมาจับแกะกันว่าใครที่เรียนไม่จบมหาวิทยาลัย แต่มาปลอมตัวเป็นนักเรียนนอก เวลาสามทุ่มครึ่งนะคะ แล้วมาพูดคุยกันต่อกับพี่แอนซีเรียมในรายการ Weeknight Update สี่ทุ่มครึ่งคืนนี้ทางช่องหนึ่ง Workpoint วันนี้ขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากเจนสุดา สวัสดีค่ะ
เริ่มต้นวันใหม่ในสไตล์คุณด้วยเนสกาแฟ Red Cup และ Nestle Coffee Mate เพลิดเพลินกับกาแฟแก้วโปรดได้ไม่ซ้ำแบบในสไตล์ที่คุณชอบ ด้วยเครื่องชงกาแฟเนสกาแฟ Red Cup
ปัญหาผมขาดหลุดร่วงคุณเปลี่ยนได้
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงได้มากถึง เก้า เท่า จัดการด้วย L'Oreal for Repair มีอาร์จินีนช่วยฟื้นบำรุงหนังศีรษะ
เพื่อผมสวยไม่ขาดหลุดร่วง ดูสุขภาพดีจากโคนจรดปลาย
L'Oreal for Repair ไม่พอใจยินดีคืนเงิน วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน
All New Suzuki Celerio
เดี๋ยวข้างหน้าก็ดอยสุเทพแล้ว
นี่มันกรุงเทพ สะดวกสบายด้วยห้องโดยสารกว้างกว่าที่คิด หลังคาสูงเกินคาดเซอร์ไพรส์ได้อีก จองและรับรถวันนี้ ดาวน์เริ่มต้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ถึง สามสิบ เมษายนนี้
ฮอน เอ็กซ์ เอส เม็ดเล็ก เย็น
คอน เอ็กซ์ เอส
การนิเย่ซากุระไว้ผิวดูใสอมชมพูสะพรั่งทั่วไทย
หน้าซีตอนเนี้ยผิวดูใสอมชมพูแล้ว
ผิวสีน้ำผึ้งแบบนี้ยิ่งดูใสแถมอมชมพูอะค่ะ
กานิเย่ให้ผิวอมชมพูถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์
อย่าช้าเพิ่มปริมาณฟรี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
ผมซิโก้ ผมต้องพาทีมไปให้ถึงจุดหมาย ต้องวางแผนและทุ่มเทมากขึ้น ผมดื่มแบรนด์มาตลอด เพราะแบรนด์พัฒนามากว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ปีจากอังกฤษ ทุ่มเทไม่หยุดสู่ทุกจุดหมาย ดื่มแบรนด์ทุกวัน
ผู้เชี่ยวชาญเครื่องซักผ้าชั้นนำท้าพิสูจน์พลังขจัดคราบที่ดีที่สุดของ Breeze Excel เรามาดูกัน พร้อมไหม คราบหนักจัดการได้ ด้วย Breeze Excel ขจัดคราบหนักได้ในหนึ่งนาที Breeze Excel เท่านั้นที่เครื่องซักผ้าไว้วางใจ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อะไรตัวจริง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งใครสั่งก็ได้
ถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมนี้เท่านั้น
ปัญหาผมเสียคุณเปลี่ยนได้
ช่วยจัดการปัญหาผมแตกปลายทันที ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ด้วย Royal Total Repair ไฟว์ มี แอล เอ เค หนึ่งพัน แทรกซึมล้ำลึกถึงแกนผม
ถ้าปัญหาผมเสียจัดการได้ในหนึ่งเดียว Royal Total Repair ไฟว์ ไม่พอใจยินดีคืนเงินวันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน